สวัสดีค่ะ วันนี้ Holy Miss ก็มาเล่าเรื่อยเปื่อยกันอีกแล้วค่ะ โดยที่หัวข้อเล่าเรื่อยเปื่อยในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต่อเนื่องกับ EP ที่แล้วนะคะ ที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับบุคลากรสายเวทกันไป วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะมาพูดก็เป็นบุคลากรหมอดูค่ะ หรือว่าบุคลากรสายทำนาย ซึ่งในไทยเนี่ยเราก็จะรู้จักคนที่สามารถทำนายได้ด้วยศาสตร์ต่างๆนะคะ เราก็เรียกว่าหมอดูใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช้ศาสตร์ของทางจีนเนี่ยก็จะเรียกว่าซินแส หรือว่าจริงๆอาจจะมีคำเรียกแตกต่างกันไปแบบเกี่ยวกับโหราจารย์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆภาษาอังกฤษเนี่ย มีคำที่ใช้เรียกหมอดูหลากหลายมากเลยค่ะ ซึ่งเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กับคำที่เรียกแบบเบสิกที่สุดเลย fortune teller ค่ะ fortune teller เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกผู้ทำนายดวงชะตาแบบรวมๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเราจะเรียก fortune teller ว่า diviner ด้วยเช่นเดียวกัน คือหมายถึงเป็นผู้ที่ฝึกฝนศาสตร์แห่งการทำนาย ซึ่งผู้ทำนายแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้ศาสตร์การทำนายตามความชำนาญของแต่ละคน แต่ละศาสตร์เนี่ยก็มีชื่อเรียกต่างๆกันออกไปอีกค่ะ ซึ่งคำทำนายส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นการคาดคะเนสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือว่าบางทีอาจจะกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ รวมถึง มีคำทำนายเกี่ยวกับการให้คำแนะนำแก่คนที่มารับการทำนาย และจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าศาสตร์การทำนายเนี่ยมีหลากหลายใช่ไหมคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยศาสตร์ในการทำนายที่เราน่าจะคุ้นชินกันที่เราเห็นกันอยู่ ก็จะมีดังนี้ค่ะ อันแรกสุดเลยนะคะ Astrology คือเป็นการทำนายเกี่ยวกับราศีแล้วก็การโคจรของดวงดาว คือถ้าทางไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าโหราศาสตร์ทำให้โหรหรือว่าโหราจารย์เนี่ยจะถูกเรียกว่า astrologer ค่ะ ศาสตร์ที่2นะคะ มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ศาสตร์นี้ค่อนข้างบูมขึ้นมานะคะ ก็คือศาสตร์เกี่ยวกับออร่าค่ะ ก็คือ Auramancy นะคะ มันเป็นการทำนายจากออร่าของแต่ละบุคคลนะคะ โดยที่อาจจะมีการใช้เครื่องมือ หรือว่าบางทีแล้วอาจจะมีการสังเกตออร่าจากความรู้สึก หรือว่าบางคนอาจจะสามารถที่จะสัมผัสออร่าได้ก็ได้ เป็นแล้วแต่กรณีนะคะ ศาสตร์ต่อมาคือ Cartomancy ค่ะ Cartomancy เนี่ยเป็นศาสตร์ที่แม่หมอใช้อยู่นะคะ ก็คือเป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ที่เราใช้เล่นกันทั่วไปนะคะ หรือว่าไพ่ทาโร่ ไพ่ oracle หรือว่าอาจจะมีระบบอื่นๆก็ได้ ซึ่งถ้าผู้ทำนายคนไหนเนี่ยใช้ไพ่ทาโร่เป็นหลักเลยนะคะ หรือว่าใช้ไพ่ทาโร่เพียงอย่างเดียวในการทำนายเนี่ย เขาเรียกศาสตร์นั้นว่า Tarotmancy ค่ะ ส่วนศาสตร์ต่อมานะคะ เรียกว่า Chiromancy เป็นศาสตร์การทำนายจากลักษณะของมือค่ะ คือนอกเหนือจากการดูลายมือนะคะ ก็คือเขาจะดูเกี่ยวกับ สัดส่วนต่างๆของมือด้วย คือไม่ใช่แค่ลายมืออย่างเดียว ไม่ได้แค่ฝ่ามืออย่างเดียว ก็จะดูแบบนิ้ว ดูข้อนิ้ว ดูแบบบางทีอาจจะลามไปถึงข้อมือด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าคนไหนที่ดูแค่บนฝ่ามือ หรือว่าดูลายมือซะส่วนใหญ่เนี่ย เขาเรียกว่าศาสตร์ Palmistry ค่ะ และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้า เป็นศาสตร์ที่ว่าดูจากลักษณะรูปร่างของเล็บ เขาเรียกว่า Onychomancy ค่ะ ซึ่ง3ศาสตร์นี้ก็จะเกี่ยวกับมือ เกี่ยวกับฝ่ามือ เกี่ยวกับเล็บอะไรบนมือทั้งหมดเลยนะคะ มาดูศาสตร์ต่อไปกันดีกว่าค่ะ ศาสตร์ Crystallomancy เป็นการทำนายจากลูกแก้วหรือว่าคริสตัล ซึ่งเราจะเรียกการทำนายแบบนี้ว่า scrying นะคะ โดยที่จะเป็นการที่อาจจะเป็นการมองรูปภาพมองเงาสะท้อนบนคริสตัลก็ได้ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นการที่เพ่งจิตไปยังคริสตัล แล้วก็เหมือนอาจจะเห็นนิมิตหรือว่าอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ และศาสตร์ต่อมาเลยก็คือ face reading ค่ะ ก็ เป็นการดูโหงวเฮ้งนั่นเอง ก็คือว่าดูว่าสัดส่วนบนใบหน้าหรือว่าลักษณะบนใบหน้าเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไร อย่างตาโตตาตี่ ผิวสีอะไร หน้าผากกว้าง หน้าผากแคบ มีไฝ มีขี้แมลงวันตรงไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูโหงวเฮ้งค่ะ และต่อมาเป็นศาสตร์ที่ใกล้เคียงกันก็คือมีชื่อเรียกทางจีนนะคะ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเฟงชุย หรือว่าถ้าในภาษาจีนหรือภาษาไทยที่เราคุ้นชินกันก็คือศาสตร์ฮวงจุ้ยค่ะ ก็จะดูความกลมกลืนของสถานที่นะคะ โดยที่คำนึงทั้งภายในแล้วก็สภาพแวดล้อมรอบข้าง คือฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็จะดูใช่ไหมคะ อย่างแบบเหมือนทิศเหนือเนี่ยควรจะเป็นอะไร ทิศใต้ควรจะเป็นอะไร ตะวันออกตะวันตก เขาก็มีหลักการในการดูของเขาว่ามันดีกับกิจการงานหรือว่าดีกับบ้านของคุณแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะดูเป็นสภาพแวดล้อมมากกว่าสำหรับฮวงจุ้ยนะคะ ต่อมาศาสตร์ที่เราเคยยกมาเล่าใน EP ที่แล้ว Necromancy ค่ะ ก็คือการทำนายจากศพ หรือว่าคนตาย หรือว่าติดต่อสื่อสารกับวิญญาณค่ะ ซึ่งการติดต่อสื่อสารในแบบ Necromancy เนี่ย ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องปลุกขึ้นมานะคะ หรือว่าคุยกับวิญญาณบางทีศึกษาจากลักษณะของศพก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และอีกศาสตร์หนึ่งที่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเชื่อนะคะ Numerology ค่ะ ศาสตร์แห่งตัวเลขค่ะ ทุกคนที่แบบมีการเปลี่ยนเบอร์มือถือให้เป็นเลขมงคลอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นตามศาสตร์ของ Numerology นะคะ อีกศาสตร์ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่บางทีก็เหนือจิตสำนึกไปหน่อยหนึ่ง ก็คือ Oniromancy เป็นศาสตร์การทำนายจากความฝันค่ะ แล้วก็ศาสตร์ถัดไปเลยนะคะ Onomancy เป็นศาสตร์การทำนายจากชื่อค่ะ บางทีแล้วเราเกิดมาเวลาเราตั้งชื่ออะไรเงี้ย อย่างแม่ของแม่หมอพ่อแม่ก็จะไปถามพระก่อนให้ตั้งชื่อตัวละคร เอ้ย ไม่ใช่ตัวละคร ตัวอักษรไหน ที่มันเป็นกาลกินีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ใส่ในชื่อใช่ไหมคะ ควรจะมีตัวอักษรไหนอะไรอย่างเงี้ย คือชื่อแม่หมอชื่อจริงแม่หมอก็ ตั้งชื่อมาจากหลักการนี้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายเลยที่เรายกมานะคะ คือศาสตร์ Tasseography ค่ะ หรือว่าบางทีก็เรียกได้ว่า Tasseomancy เช่นเดียวกัน มันเป็นการทำนายจากใบชาหรือกาแฟ อันนี้อาจจะเคยเห็นกันในการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ว่าแบบเทชาแล้วแบบก้านชาตั้งอะไรเงี้ยแสดงว่าโชคดี แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีลึกกว่านั้นค่ะ บางทีมันมีคราบกาแฟที่เหลืออยู่จะสามารถทำนายเป็นอย่างไรคราบชาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะตีความจากรูปภาพที่เหลืออยู่หลังจากการดื่มชาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์แห่งการทำนายยังมีอีกมากมายนะคะ แต่เราขอยกขึ้นมาแค่ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันให้ทุกคนมาฝึกภาษาอังกฤษกันเล็กน้อยนะคะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องตามแบบ pronunciation ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวแม่หมอจะ list ไว้ใน description ว่าจริงๆแล้วมันสะกดอย่างไร และถ้าใครสนใจก็ลองไป search หาดูต่อได้ค่ะ ซึ่งพอตอนนี้เรายังพูดถึง fortune teller หรือว่า diviner อยู่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะคะ ที่เรียกรวมๆ fortune teller หรือว่า diviner เช่นเดียวกัน แต่ว่าคำศัพท์นี้เนี่ยเป็นคำศัพท์ใน ทางสกอตแลนด์ค่ะ เขาจะเรียกนักทำนายผู้หญิงที่สกอตแลนด์ว่า Spae Wife ค่ะ ซึ่งคำว่า Spae เนี่ยเป็นภาษานอร์สโบราณ แปลว่า prophecy หรือว่าคำทำนาย เขาก็เลยเรียกว่า Spae Wife เป็นนักทำนายผู้หญิงนะคะ พอ คำว่า Spae แปลว่า prophecy ใช่ไหมคะ นักทำนายต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือ prophet ค่ะ prophet เนี่ยสามารถสะกดอย่างที่เราขึ้นไป บนคลิปนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะสะกด P R O P H E T ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือแปลว่าเป็นผู้ทำนายเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า Prophet เนี่ยจะแตกต่างจาก Fortune Teller เลยก็คือเป็นผู้ที่ได้รับสารแล้วก็ส่งสารต่อ คล้ายกับว่าเป็นคนกลางในการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ว่าไม่ได้มีการประทับร่างอะไรแบบร่างทรงหรือว่าเมเดียมนะคะ โดยการรับคำทำนายหรือว่าข้อความนี้ค่อนข้างจะเกี่ยวกับศาสนาและความเชื่อค่ะ เหมือนเขาจะ สื่อสารกับเทพเจ้าหรือว่าสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะมากกว่านะคะ โดยที่ หลังจากที่ Prophet เนี่ยได้ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยเขาก็เอาสิ่งที่เขาได้รับมาสารนั้นเนี่ยมาบอกต่อค่ะ ซึ่งถ้าดูตามตำแหน่งแล้วเนี่ยเราสามารถเรียกได้ว่า Prophet เนี่ย เป็นโฆษกของเทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และ Prophet เนี่ย ก็มีการเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า Oracle หรือว่า Sibyl ได้เช่นเดียวกัน แค่ว่าความต่างเนี่ยก็คือบางทีทางกรีกและโรมันเนี่ยเขาจะ เรียก Oracle เป็นสถานที่ด้วย คือไม่ได้เรียกใช้แค่คนที่สื่อสารกับเทพเจ้าว่า Oracle อย่างเดียว แต่ว่าสถานที่ที่คนคนนั้นอยู่เนี่ยก็เรียกว่า Oracle เช่นเดียวกันค่ะ ส่วน Sibyl เนี่ยจะเป็น Prophet ที่เป็นผู้หญิงที่จะพำนักอยู่ในสำนักหรือว่าวิหารหรือว่าเป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดตามตำนานเนี่ยก็จะเป็นผู้ทำนายหญิงที่อยู่ในวิหารเดลฟีตามตำนานกรีกก็ได้ค่ะ บุคลากรหมอดูต่อมาก็คือเซียค่ะ เซียเนี่ยเขาบอกว่าความหมายเนี่ย แปลว่าผู้ที่มองเห็นด้วยดวงตาแห่งจิต เป็นผู้ที่ฝึกฝนในศาสตร์แห่งการทำนายที่สามารถมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือว่าบางทีอาจจะเป็นภาพสถานการณ์จริงโดยที่ มักจะเป็นสถานการณ์ในอนาคตนะคะ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบความฝันหรือว่าอาจจะเป็นในนิมิตก็ได้ หรือบางทีอาจจะมองเห็นเป็นภาพชัดเจนขณะที่กำลังเพ่งสมาธิก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการมองเห็นของเซียเนี่ยไม่ได้เจาะจงเพียงแค่อนาคตเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเซียสามารถที่จะดูอดีตและก็ดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าการมองเห็นของเซียเนี่ย เหมือนเป็นการที่ว่าเซียเนี่ยเป็นกึ่งๆคล้ายๆกับพยานในสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในฐานะบุคคลที่3แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในสถานการณ์นั้นๆค่ะ เอ๊ะ แล้วพอเราพูดถึงเซียไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับอีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่มีความสามารถในการมองเห็นเช่นเดียวกัน คนนั้นก็คือ clairvoyance ค่ะ clairvoyance เนี่ยตามความหมายเลยเนี่ยก็แปลว่าผู้ที่มองเห็นชัดเจน คือ clairvoyance เนี่ยจะบ่งบอกถึงผู้ที่มีพลังพิเศษที่มีสัมผัสแล้วก็ประสาทรับรู้เหนือกว่าผู้อื่น หรือบางทีถ้าเกิดในทางไทยเนี่ยเราเรียกคนเหล่านั้นว่าคนที่มีญาณทิพย์ค่ะ ซึ่ง การที่มีญาณทิพย์เนี่ยก็เลยทำให้ clairvoyance สามารถรับรู้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในที่อื่น หรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตเหมือนว่ามี sixth sense ลางสังหรณ์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป โดยทั่วไปเนี่ยเชื่อว่า clairvoyance เนี่ยจะมีพลังนี้ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ โดยที่จะสามารถแบ่งพลังของ clairvoyance ได้เป็น 3 ระดับ ระดับแรกเลยคือ precognition ก็จะเป็นพลังในการรับรู้ที่จะทำนายอนาคต ระดับที่ 2 คือ retrocognition นะคะ เป็นพลังที่มองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และระดับที่ 3 คือ remote viewing ก็คือพลังที่จะรับรู้สิ่งต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่เกิดห่างไกลเหนือระยะการรับรู้ปกติได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาสรุปดูกันนะคะกับรายละเอียดของ Seer และ Clairvoyance ก็คือ Seer เนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการมองเห็นเลยนะคะ อาจจะเห็นภาพเห็นเหตุการณ์ แต่ว่า Clairvoyance เนี่ยอาจจะกว้างกว่านั้น บางทีอาจจะมีการสัมผัสรับรู้อื่นๆ แบบเหมือนมีการได้ยินมีการแบบลางสังหรณ์อะไรเงี้ยเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในลัทธิศาสนาความเชื่อบางอย่างบางที ทั้งคู่อาจจะได้รับการเคารพยกย่องเป็น prophet หรือว่า oracle ได้เช่นเดียวกันค่ะ และมาดูต่อกันกับบุคลากรหมอดูถัดไปนะคะ เสกค่ะ เสกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ใช้ศาสตร์การทำนายซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเสกเนี่ยถือว่าเป็นผู้รู้หรือว่านักปราชญ์ที่ว่ามีความรู้หลากหลายแขนง แล้วก็มักจะมีความเที่ยงธรรมหรือว่าเป็นกลางด้วย ดังนั้นเนี่ย ตัวเสกเนี่ยมักจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาและก็แนะนำเวลาที่คนประสบปัญหาต่างๆ ด้วยความรู้ความเข้าใจในศาสตร์หลายแขนงอย่างถ่องแท้ ซึ่งมันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยเสกเนี่ยมีทักษะในการคาดคะเนอนาคต หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำเช่นเดียวกันกับนักทำนายต่างๆด้วยค่ะ มาต่อกันกับบุคลากรหมอดู ถัดไปนะคะ Psychic ค่ะ Psychic เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่คนที่จะมีพลังทำนายซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Psychic ถือเป็นผู้ที่ใช้ศาสตร์ที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ในทางวิทยาศาสตร์ค่ะ และบางทีแล้วเนี่ยพลังของ Psychic เนี่ยก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือว่าความเชื่อเท่าไหร่นักด้วยนะคะ แบบมีพลังขึ้นมาด้วยตัวเองขึ้นมาอย่างนั้น ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้เจาะจงว่า psychic จะต้องใช้พลังที่เขามีในการทำนายอย่างเดียว แต่ว่าจะค่อนข้างมีหลากหลายศาสตร์ หรือว่าความสามารถที่มันทับซ้อนกับศาสตร์ของ fortune telling ด้วย ดังนั้นเราก็เลยรวมไปว่า psychic เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่มีพลังในการทำนาย หรือว่าบุคลากรหมอดูค่ะ และมาต่อกันที่บุคลากรหมอดูถัดไปกันดีกว่าค่ะ คืออันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกับคนไทยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆคำศัพท์นี้เนี่ยมีการใช้ มากมายในต่างประเทศนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เรียกหมอดูซะทีเดียวเลย แต่อาจจะมีก็ได้มั้งคะ เรียกว่า mystic ค่ะ mystic เนี่ยเป็นผู้ที่ล่วงรู้หรือว่าบางทีก็เคลมว่าตัวเองได้ล่วงรู้ถึงสิ่งลึกลับ หรือว่าปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้นะคะ บางทีแล้วเนี่ย สิ่งที่เขารู้มันเหนือกว่าสิ่งที่มนุษย์จะสามารถหาคำตอบได้ค่ะ โดยที่ มันอาจจะเกิดจากการสื่อสารโดยตรงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเป็นการรับรู้ ตามสัญชาตญาณหรือบางทีอาจจะเกิดมโนภาพอะไร ซึ่งเขาบอกว่าเวลาที่ mystic เนี่ย ได้สัมผัสรับรู้กับข้อมูลที่เหนือมนุษย์อย่างนั้นเนี่ยมันเป็นห้วงภวังค์แบบสภาวะแห่งความปิติทางจิตวิญญาณค่ะ หรือว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาบอกว่า spiritual ecstasy นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยแม่หมอไม่ค่อยคุ้นเลยนะคะ กับการที่เรียกหมอดูหรือว่าคนที่มีพลังการทำนายว่า mystic แบบนี้ แต่ว่าเอาจริงๆพอมาดูคำศัพท์เนี่ย mystic ก็สอดคล้องกับคำว่า mystery ดังนั้นเนี่ยตัว mystic เนี่ยเขาเชื่อว่าตัวเขาอะได้สัมผัสกับประสบการณ์ลึกลับที่เหนือคำอธิบาย ซึ่งมักจะเชื่อมโยงไปกับศาสนาหรือว่าลัทธิความเชื่อที่เขาเชื่อถืออยู่ณตอนนั้นนะคะ และมาต่อกับบุคลากรหมอดูถัดไปกันดีกว่าค่ะ Augur ค่ะ เขาบอกว่า Augur เนี่ยเป็นนักบวชของทางโรมันที่ศึกษาศาสตร์ Augury ซึ่งพอแม่หมอไป Google Translate ดูนะคะ ก็แปลว่าการทำนายนั่นเอง ใน การที่ Augur ศึกษาศาสตร์นี้เนี่ยมันเป็นการศึกษาในการตีความเจตจำนงของพระเจ้า จากการที่สังเกตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกำหนดไว้ค่ะ เขาเรียกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นว่า Templum นะคะ คือบางทีแล้วการศึกษาของเขาเนี่ยเขาอาจจะสังเกตว่า นกที่บินเข้ามาสถานที่นั้นมีกี่ตัววิถีการบินเป็นอย่างไรส่งเสียงแบบไหน หรือว่าสภาพอากาศในแถบพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเขาก็เอา เอาข้อมูลต่างๆที่เขาได้รับเนี่ยมาตีความว่าสถานการณ์ต่างๆมันจะเป็นอย่างไรหรือว่าตอบคำถามในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมาถามเขามาขอคำปรึกษาจากเขาเขาก็สังเกตแล้วเขาก็ตอบคำถามตีความตอบคำถามไปอย่างนั้นนะคะซึ่งพิธีกรรมนี้เนี่ย จะสามารถทำนายได้ทั้งเรื่องใหญ่ๆเช่นเกี่ยวกับสงครามก็ได้หรือว่าบางทีอาจจะทำนายเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆส่วนตัวก็ได้เช่นเดียวกันพอฟังแล้วเนี่ยพิธีกรรมของ Augur ที่ใช้เนี่ยบางทีมันอาจจะคล้ายๆกับพิธีแรกนาขวัญของไทยหรือเปล่าที่ดูว่าแบบพระโคจะเลือกทานอะไรในปีนี้แล้วก็ทำให้เกษตรกรรมหรือว่าการเพาะปลูกอะไรพืชผลของปีนี้จะเป็นอย่างไรสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เราได้รู้ว่าพระโค กินอะไรไปนะคะก็น่าจะคล้ายๆกันอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะและมาดูกันต่อดีกว่าค่ะสำหรับบุคลากรหมอดูสุดท้ายนะคะที่ชื่อเท่มากแม่หมอชอบชื่อมากก็เลยยกอันนี้มาเล่าด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือ Soothsayer ค่ะ Soothsayer เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เรียกหมอดูที่เป็นผู้ชายนะคะส่วนถ้าเกิดเป็นภาคผู้หญิงของ Soothsayer เนี่ยจะเรียกว่า Pythoness นะคะ คือ Soothsayer เนี่ยแปลว่าคนที่พูดความจริงค่ะซึ่งมันเกิดจากคำว่า sooth เนี่ยเป็นคำเก่าแก่ของภาษาอังกฤษแปลว่า truth หรือว่า reality ซึ่ง เขาก็บอกว่า soothsayer หรือว่า Pythoness เนี่ยนะคะจะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดข้อมูลที่เขาได้รับจากบรรพบุรุษในการทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะคือเหมือนกับว่าเอาเรื่องจริงมาบอกต่ออะไรประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอไปอ่านรายละเอียดของ Soothsayer เนี่ย เหมือนพลังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับพลังของนักทำนายอื่นๆเลยคือบางทีอาจจะเห็นภาพเห็นนิมิตก็ได้บางทีอาจจะมีการใช้ติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดต่อสื่อสารกับวิญญาณบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นแล้ว คือเหมือนศาสตร์การทำนายใน แต่ละนักทำนายบุคลากรหมอดูในแต่ละแบบนะคะมันค่อนข้างจะทับซ้อนกันแบบนี้เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าทาง Soothsayer เนี่ยที่มันแตกต่างจริงๆที่แม่หมอหาเจอมาก็คือเขามีการใช้ความรู้ที่ สืบทอดมาผสมผสานในการทำนายแล้วก็มีการสังเกตลางบอกเหตุต่างๆแล้วก็นำมาตีความตามความเชื่อรวมถึงอาจจะมีพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะโหดร้ายนิดนึงนะคะก็คือต้องใช้สัตว์มาบูชายัญค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อ่านคำทำนายจากอวัยวะภายในของสัตว์ที่หลงเหลืออยู่นะคะแบบบางทีมันอาจจะมีรูปร่างอะไรที่เขาแบบสามารถตีความได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วศาสตร์นี้เนี่ยมีชื่อเรียกของมันค่ะว่า Extispicy ค่ะ และก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ เรื่องราวเล่าเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับบุคลากรหมอดูในวันนี้ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆบุคลากรหมอดูเนี่ยทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้ว อาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็แบบพอเราเดาได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเห็นไหมคะว่าก็มีหลายอันเหมือนกันที่เราไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นคำคำนี้มาก่อนเลย ซึ่งมันก็น่าสนใจดีค่ะ แล้วก็แม่หมอก็ได้เอาข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์การทำนายใส่ไว้ใน description แปลไว้ให้ คิดว่าน่าจะทำให้ คนที่สนใจเข้าไปดูได้อาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากนั้นไปก็ได้นะคะ แต่สำหรับแม่หมอขอยึดแค่ไพ่เนี่ยจริงๆแล้วบางทีมันก็มีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับไพ่แต่ละสำรับ ซึ่งแม่หมอก็จะเอามาทำใน Holy Miss Holy Miss ต่อไปค่ะ และก็สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะแก้ไขอะไรยังไง คือแบบเหมือนเรารู้เรื่องนั้นดีกว่า ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ชอบไม่ชอบอะไรอย่างไร คอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกัน หากว่าเรามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยอยากจะให้ทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง Holy Miss กันต่อไปค่ะ ว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอให้กับทุกท่านอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ